หนุ่มๆ ATEEZ ATEEZ จากค่าย KQ Entertainment พร้อมจะระเบิดความมันและเสิร์ฟความสนุกให้กับเหล่า ATINY ATINY ไทย ชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการของวง ATEEZ หลังบินลัดฟ้ามาร่วมงานแถลงข่าวณ โรงแรมแบงคอกแมริออตมากีสควีนส์พาร์คในวันนี้ พร้อมอ้อนแฟนไทยเตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาสนุกไปด้วยกันกับคอนเสิร์ตแบบจัดเต็มครั้งแรกในไทย กับงาน 2023 ATEEZ World Tour The FELLOWSHIP Break the Wall in Bangkok ในวันพรุ่งนี้ เสาร์ที่วันที่ 5 สิงหาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกา ณ Impact Exhibition Hall 8 โดยทั้ง 8 หนุ่มได้แนะนำตัวอย่างน่ารักกับสื่อมวลชน เริ่มต้นจากจองยุนโฮ พักซองวา ชเวซาน คังยอซัง คิมฮงจุง อูยอง จงโฮ และมินกิ ก่อนจะเล่าว่าก่อนหน้านี้พวกเราเคยมาถ่าย MV เพลง บูนซี่ ที่เมืองไทย โดยครั้งนี้พวกเรามีความสุขที่ได้มาแสดงคอนเสิร์ต ตอนที่มาถึงก็มีแฟนๆ มาต้อนรับเยอะมากๆ ซึ่งทุกครั้งที่เราได้มาแสดงโชว์ที่เมืองไทย เอทินี่ไทยก็ค่อยส่งเสียงเชียร์แล้วก็ร้องเพลงตาม คอนเสิร์ต 2023 ATEEZ World Tour The FELLOWSHIP Break the Wall in Bangkok วันที่ 5 สิงหานี้ก็อยากทุกคนมาสนุกด้วยกัน มีเซอร์ไพรส์ที่จะเป็นความทรงจำดีๆของทุกคนแน่นอน และก่อนที่จะได้ไปมันกับโชว์ของพวกเขาหนุ่มยุนโฮยังได้โชว์ท่าเต้นท่อนฮุกเพลง บูนซี่ เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนจัดเต็มบนคอนเสิร์ตใหญ่อีกด้วย โดยหนึ่งไฮไลท์ในงานแถลงข่าววันนี้ มาประเทศไทยก็ต้องพูดภาษาไทย พิธีกรและล่ามของงานได้สอนคำฮิตกับทั้ง 8 หนุ่มกับคำว่า ATEEZ แซ่บมาก เท่านั้นยังไม่พอ มีอีกหนึ่งคำที่กำลังฮิตในบ้านเราตอนนี้อย่างคำว่าวาสนาผู้ใดนอ ด้วยบอกเลยว่าพวกเขาพูดได้น่ารักสุดๆ โดยพิธีกรได้ถามว่า เอทีวาสนาผู้ใดนอ ทั้ง 8 หนุ่มตอบพร้อมกันว่า วาสนาเอทินีนอ และในช่วงท้ายหนุ่มมินกิเป็นตัวแทนฝากถึงแฟนๆว่า ที่ผ่านมาอยากมาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยตลอดเลย ในที่สุดก็ได้มาแสดงจริงๆแล้ว พวกเราจะได้ตั้งใจแสดงให้เต็มที่ที่สุด ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ